ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนภาษามือให้กับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์แล้วไปใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าภาษามือของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นภาษามือของไทยก็ใช้ได้แค่ประเทศไทยเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ที่ต่างประเทศหรือว่าไปคุยกับคนต่างชาติอะเขาก็อาจจะงงๆ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจสื่อสารไม่ตรงกันนะคะ ก็เป็นของเฉพาะของประเทศนั้นๆนะคะเพื่อนๆ แล้วภาษามือเนี่ยไม่ใช่ว่าคนหูหนวกทุกคนจะรู้ภาษามือหรือว่าอ่านภาษามือออกนะ เขาต้องไปโรงเรียนที่โรงเรียนสอนภาษามือก่อน ก็ชื่อว่าเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์นะคะ หรือว่าจะเป็นสมาคมหูหนวก หรือเป็นโรงเรียนสอนภาษามือที่อยู่ในจังหวัดของตนเองนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนภาษามือเกี่ยวกับตัวเลขนะ เอาแบบเป็น basic basic ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามานับเลขไปทีละตัวไปช้าๆ ไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ ตัวเลขแรกก็คือ 0 0 จะทำเป็นวงกลมแบบนี้เลย ง่ายมาก ต่อไป 1 2 3 3 เนี่ย เราจะทำภาษามือจะทำเลข 3 แตกต่างจากภาษาการนับเลขปกตินะ ก็คือการเอานิ้วโป้งกางออกมา แล้วก็นิ้วชี้ นิ้วกลาง 3 4 4 ก็จะทำเป็นเลข 4 นะคะ แล้วเอานิ้วโป้งเข้าไป ต่อไป 5 5 นี่ก็ง่ายเหมือนกันนะ 5 6 6 เนี่ยจะทำเป็นนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง 3 นิ้วนะคะ กางออกมาเล็กน้อย แล้วก็เอาปลายนิ้วโป้งกับปลายนิ้วชี้ เอ้ย กับปลายนิ้วก้อยเนี่ยมาจับกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไป 7 7 ก็จะเลื่อนมาเอาปลายนิ้วโป้งคู่กับปลายนิ้วนาง 7 8 8 ก็คือเลื่อนออกมาเป็นปลายนิ้วกลางนะคะ เสร็จแล้ว 9 9 เนี่ยง่ายมากก็คือเป็นเหมือนคำว่าโอเคนะคะ แต่ว่ากางนิ้วนิดนึงเนาะ ต่อไปเป็นเลข 10 เลข 10 เนี่ยจะหันกำปั้นเข้าหาตัวแล้วก็อย่างนี้บิดออกไปแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นหลัก 10 นะคะ ก็คือให้เรากำเป็นเลข 10 แบบนี้ 10 1 10 2 10 3 10 4 15 16 17 18 19 20 ทำแบบนี้นะคะ 20 คือการเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งจีบเข้าหากันแบบนี้ 20 ต่อไป 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ทำแบบนี้เลข 3 ก่อนนะคะ แล้วก็เอาทุกนิ้วเนี่ยรวบกันไว้ที่ปลายนิ้วโป้งนะ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านข้าง ชึบ อันนี้ด้านหน้า ชึบ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ 40 นะ 40 ก็คือให้ทำมือเลข 4 แบบนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ กำอย่างนี้เลย ต่อไป 50 50 ก็คือทำเลข 5 แล้วก็ทำอย่างนี้ จีบเข้าไปที่ปลายนิ้วโป้ง ดูใหม่ อันนี้เลข 5 ชึบ อย่างนี้ ต่อไปเลข 6 60 นะ 6 ก็ทำมือแบบนี้ก่อน 6 แล้วก็จีบเข้าไป ให้ดูด้านข้าง อย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป 7 7 ให้ทำแบบนี้ก่อน ทำเลข 7 นะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะ 7 จีบเข้าไป 7 10 7 10 8 80 80 ด้านข้าง 80 9 90 90 90 แล้วก็100 100ก็คือ 1 ชูเลข1ก่อน แล้วก็100แบบนี้ทำเป็นรูป เหมือนสี่เหลี่ยมอะเพื่อนๆชึบ อย่างนี้ ต่อไป 1,000 1 ชู1ขึ้นมาก่อน 1,000 พันจะทำแบบนี้ เอานิ้วโป้ง เอาไว้ที่กึ่งกลางของนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนาะ แบบนี้ ชูขึ้นมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ กดลงไป กดลงไปแบบนี้ ให้นิ้วนางนะคะ ทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้ 1,000 10,000 1 ชู1ขึ้นมาก่อน แล้วก็หมื่น หมื่นทำเหมือนรูปปืนเพื่อนๆนึกออกไหม มันจะเป็นปืนเหมือนปืนลูกซองปะเขาเรียกอะปืนยาวๆอะ100,000 100,000พับลง พับเก็บนิ้วลงนะคะ ทำไมนะ 100,000 บางคนก็ทำเร็วเพื่อนๆ ก็คือแบบ 100,000 อย่างนี้ ก็ต้อง อ่านให้ทันนะคะเพื่อนๆ ต่อไป 1 ล้าน 1 ล้าน 1 ล้าน เป็นเอานิ้วโป้งออกมานะคะเพื่อนๆ แล้ว 10 ล้านล่ะ 10 กำเลข 10 ก่อนนะ ทำเลข 10 ก่อน 10 ล้าน ต่อไปเป็น 100 ล้าน 100 ล้าน เดี๋ยวเรามาผสมเลขกันดีกว่าเนาะ เริ่มจากหลัก 10 เอาเป็น 59 ตั้งเลย 5 10 9 59 โอเคไหม ต่อไปเป็นหลักพันกันบ้างนะคะ เราจะเอาเลข 5,913 ชูขึ้นมาก่อน 5,913 5,913 ต่อไปหลักหมื่นนะคะ เราจะเอาเลข 30,204 3 3 ก่อนนะ แล้วก็หมื่น 204 30,204 ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการนับเลขในภาษามือเนาะ ก็ลองเอาไปฝึกทำฝึกผสมเลขกันดูนะคะเพื่อนๆเผื่อแบบมีคนมาถามว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะเราก็จะได้ทำมือถูกนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในซีรีส์ภาษามือเนาะเดี๋ยวคลิปอื่นเราก็จะทยอยทำออกมาแล้วก็สอนในหมวดอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย